สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะฮะ กว่าจะได้อัดคลิปนี้นะคุณผู้ชม ผมเล่นนอกรอบไปเยอะโพดเลยนะ ด้วยการปั้นตัวละครแทโอนั่นเองนะคุณผู้ชม จนตอนนี้เฮียแกอัตราคริอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ที่มันเยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมเปลี่ยนชุดนะฮะ เปลี่ยนทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเลยนะคุณผู้ชม อาวุธเนี่ยออฟก็จะเป็นอัตรา critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็มีพวกพลังโจมตีมีเลือดด้วยนะฮะเรียกได้ว่าแจ่มแมวนะคุณผู้ชม ส่วนเสื้อเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชม จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีนั่นเอง แล้วก็มีความเร็วโจมตีด้วย ซึ่งดีส่วนตัวอื่นถามว่าได้ปั้นมุ้ยก็ยังไม่ได้ปั้นนะคุณผู้ชม เราจะมาปั้นในคลิปนี้แหละ เพราะว่าเราเนี่ยจะไปลุยโหมดผจญภัยนะฮะ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ผมไม่ค่อยดองอะไรไว้เยอะนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปฟาร์มอุปกรณ์ที่ rate วัวซะเยอะเลยนะฮะ ฉะนั้น ruby ก็มีแค่ สี่พัน ruby แค่นี้สุ่มตู้นี้ก่อนละกันนะครับ list ที่ต้องการเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมประมาณนี้ สุ่มไปสิบรอบแรกนะฮะ เรียบร้อยได้แบ็กโรดมาก็ถือว่าแจ่มไปต่อครับ อันนี้คือเกลือเค็มๆเลยนะฮะ อ่ะรอบนี้ก็เกลือเค็มๆเหมือนเดิมนะ โคลอี้แบบบึ้มบั้มซัมเบ้นะ อ่ะหมดแล้ว <laughs> ส่วนเรียก pick up เนี่ยผมจะมาเรียกในตู้นี้ละกัน เพราะตู้นี้เนี่ยเรียกไม่ได้นะคุณผู้ชม มันจะต้องใช้เป็นตั๋วสำหรับเรียกต้อนรับแสงจันทร์เออจันเพนนะครับเออตามนั้น ซึ่งก็ไม่มีมาเรียกตัวคางูระละกันนะคุณผู้ชมได้แค่สิบครั้งนะฮะไปเลยก็แล้วก็มาเรียกสัตว์เลี้ยงมาละกันนะคุณผู้ชม สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมไม่ได้ปั้นเลยนะฮะจริงจังไม่ได้สุ่มเลยสักครั้ง เพราะว่าตั๋วมันเนี่ยหายากด้วยนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบแปด ตั๋ว ฉะนั้นสุ่มกันสักหน่อยละกัน ส่วนอัตราเรียกนะครับก็ตามนี้มันมีสัตว์เลี้ยงระดับตำนานด้วยนะฮะโอ้โหโอกาสออกกดไปเลย ดูยังไงวะเนี่ยว่าได้ของดีตามนี้นะครับคุณผู้ชมอีกสิบรอบครับโอเคแค่นี้ละกันนะคุณผู้ชมเหลืออีกแปดใบกิจกรรมบ้างละกันครับคุณผู้ชมโอ้โหเสร็จไปเยอะเลยนะฮะเหมือนว่าจะได้สุ่มเพิ่มนะเปิดไปโอเคโซอี้นะครับตัวนี้เรามีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมที่เหลือก็เกลือมาดูที่อัศวินกันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมสามารถที่จะพัฒนาตัวเลยได้บ้างนะครับด้วยการข้ามขีดจำกัดจินก็สามารถอัพได้นะคุณผู้ชมก็จะเป็น ซี ห้า นะฮะอัพอัพไปแล้วกันนะคุณผู้ชม ผมน่าจะอัพไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมส่วนอัปเกรด skill เนี่ยยังอัพไม่ได้นะแต่รู้สึกว่าหินอัปเกรด skill เนี่ยเราสามารถหาได้นะคุณผู้ชมจากร้านแลกเปลี่ยนนะฮะร้านค้าแล้วก็มาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะฮะน่าจะเป็น arena นะนี่ไงคุณผู้ชมผมมีอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ พอดีก็สามารถแลกได้นะครับแนะนำว่าแลกอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมอ่ะ มันจะเป็นหินอัปเกรด skill ตัว Legendary นั่นเองนะฮะส่วนอันนี้จะเป็นตัวแบบเอ่อตัว rare นะฮะก็แลกๆมาด้วยแล้วกันนะปึ๊บ โอเค
หมดตัว
อัพได้แค่หนึ่ง skill นะคุณผู้ชม skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้ครับมาสักอันหนึ่ง ปึ๊บ อ่าผมได้มาเป็น skill หนึ่งนะคุณผู้ชมที่อัปเกรดไปมันก็จะแรงขึ้นเยอะนะครับประมาณนั้นตัว rare ล่ะอัพตัวไหนดีผมอัพยูอีกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอัพไปสอง skill เลยไป ปึ๊บโอเค ได้ skill ทั้งสองเลยนะครับอันนี้คือคุ้มมากนะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะมาผสมพวกตัวละครด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้ตัวหกดาวมาปลดช่องนะครับจะได้ใส่อุปกรณ์บางตัวเนี่ยเยอะขึ้นนะครับคุณผู้ชม หกดาวเลยนะนี้ของดีแน่นอน
You should train harder next time, if there is a next time.
โอ้โห ดันเป็นตัวที่ใช้งานได้นะคุณผู้ชมเฮเลเนียผมว่าผมย่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมเพื่อปลดล็อกช่องนะฮะเอามาใส่นะฮะเฮเลเนียปลดช่องเป็นป้องกันก่อนละกันเพราะว่าผมอยากให้ตัวนี้เนี่ยยืนนานๆนะคุณผู้ชมอ่ะ ปลดล็อกช่องป้องกันไปก่อนต้องปลดอีกช่องนึงนะคุณผู้ชมมันจะได้ดีขึ้นนะครับมันจะครบทั้งเซตเนาะ ปึ๊บ หุย ได้ของดีตัวหนึ่งเอาดี เปิดเลย ตัวอะไรครับถามแค่นี้
You really should have known who you were up against.
ได้ตัวนี้มาครับคุณผู้ชมเดซี่นะฮะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ Legendary โคตรคุ้ม ส่วนอันนี้ ได้มาเป็นเอ่อวิกตอเรียนะฮะโอ้โหอันนี้คุ้มเลยนะคุณผู้ชมคุ้มมากไม่รู้ว่าตัวมันดีหรือเปล่าขอผมดู tier list แป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยเจเดซี่ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมก็เก็บไปแล้วกันนะครับส่วนวิกตอเรียเดี๋ยวเอาไปย่อยนะแล้วก็หามาอีกครับเรามาแบบรวมเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแล้วก็ผสมไปเรื่อยๆเนาะผสมไปเลย ปึ๊บโอ้โหและอย่างเยอะโอ้โหเหมือนว่าจะเกลือหมดเลยนะคุณผู้ชมเปิดไปเลยครับตามนี้นะฮะแล้วก็จะเอาพวกตัวห้าดาวเนี่ยมาบวกต่อนะคุณผู้ชมให้เป็นหกดาวจะได้เป็นวัตถุดิบในการย่อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสามารถใส่อุปกรณ์ได้ถึงสี่ช่องแล้วนั่นเองนะถอดไปเลยแล้วกันนะครับของที่มีอยู่ผมดูการปั้นตัวละครจากชีตต่างชาตินะคุณผู้ชมเขาบอกว่า S เนี่ยสามารถปั้นเป็นสายบล็อกได้นั่นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นเป็นสายบล็อกแล้วกันนะมันจะได้ support ทีมนะครับซึ่งจะต้องใส่เป็นอุปกรณ์ของวัวนะคุณผู้ชมเป็นสายบล็อกนะฮะหาบล็อกเป็นหลักนะคุณผู้ชม โอเคก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมเอาไปสุดนะฮะบวกแค่สิบสองพอนะคุณผู้ชม มันเปลืองเงินนะฮะเนี่ยบวกนิดเดียวเงินจะหมดแล้วคาไว้แค่บวกสิบสองทุกชิ้นก่อนละกันนะส่วนตัวอีวานเนี่ยจะต้องใส่เป็นเซตป้องกันแบบนี้นะส่วนตัวอื่นช่างมันก่อนละกันนะคุณผู้ชมก็ปั้นไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็โหมดหมากรุกเซน่าเนี่ยผมไปเจอในคอมมูมานะคุณผู้ชมเขาบอกว่าแคปจอแล้วก็ส่งให้ ChatGPT เนี่ยคำนวณได้นะฮะได้จริงปะวะ แถวห้าคอลัมน์ที่สามไหนดูดิ ฮึบอีกอันนึงจะเป็นแถวสามคอลัมน์ที่หนึ่งนะฮะปึ๊บได้คารอนมาอันนี้คุ้มแต่ว่าบิสกิตล่ะอันดับที่สามแถวที่สี่คอลัมน์ที่สี่นะฮะปึ๊บ โอเค สุดท้ายแล้วเหมือนว่าจะอยู่ที่ดวงนะคุณผู้ชม อ่ะเปิดต่อเลยละกันนะคุณผู้ชม เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยได้แล้วครับคุณผู้ชม เรียบร้อยนะฮะ <laughs> เรียบร้อยก็เสียไป สองพัน ruby นะฮะประมาณนั้นนะคุณผู้ชมได้ตัวบิสกิตมาส่วนตัวแล้วผมว่าคุ้มโคตรนะฮะเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับในการเล่น raid วัวนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมยังไม่ปั้นก่อนละกันนะตัวบิสกิตนะครับก็เก็บเก็บไว้ก่อนละกันนะไปลุยกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมโหมด story นะฮะผจญภัยตอนนี้ผมเล่นถึงน่าจะสิบเอ็ดนะฮะขีดสี่สิบนะครับคุณผู้ชมโอ้โหด่านท้ายซะด้วยนะฮะดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมผมจะเปิดด้วย skill แบบนี้เหมือนเดิมนะลุยตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวเลยนะฮะไหวชิวเลยนะสบายๆโอ้โห นี่เรียบร้อยผ่านแล้วครับ จากตอนแรกเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับในด่านนี้แต่ว่าตอนนี้กลับผ่านแบบชิวๆน่าจะได้แค่ดาวเดียวนะเพราะว่าสู้นานมากนะจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเอาตัว support มาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะดีนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ออกตัว support อีกตัวหนึ่งผมว่าจะใส่มาเป็นรีแน่นะครับน่าจะดีกว่านะแต่ลองเปลี่ยนทีมดูมันจะได้ buff ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยสู้นะครับปาดทีนึงจะได้บึ้มไปเลยจบๆรีแน่เนี่ยคือยังไม่ได้ปั้นอะไรเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาปั้นสักหน่อยละกันนะอย่างน้อยอุปกรณ์เนี่ยต้องตีบวกนะคุณผู้ชมแต่ว่าดูก่อนละกันว่าตัวนี้เนี่ยใช้เซตอะไรนะฮะเขาแนะนำมาสามเซตเลยนะคุณผู้ชมทั้งเซตบล็อกนะฮะเซตเลือดนะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะคุณผู้ชมซึ่งผมเอ่อน่าจะหาได้แค่เซตบล็อกนะเพราะว่ามันหาได้จาก raid วัวนั่นเองนะก็จะเป็นบล็อก rate เอช พี ป้องกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเน้นที่ speed นะครับประมาณนั้นบวกสิบสองทั้งสองชิ้นแล้วนะคุณผู้ชมเหลือแค่อัปเกรดดาวนะฮะแล้วก็บวกห้าแล้วด้วยนะครับนะตอนนี้แปลงวัตถุดิบได้ไหมเอ่ยได้มายี่สิบอันเองโอ้โห อด <laughs> dungeon พัฒนาท่าแสงนะคุณผู้ชมท่าแสงผมลงได้แค่ด่านหกเองนะด่านเจ็ดผมยังลงไม่ไหวนะคุณผู้ชมลองก่อนไหมลองด่านเจ็ดก่อนแล้วกันนะครับ ฮืบไหวไหมไหวอยู่คุณผู้ชมเกือบไม่ไหวนะฮะโอ้โห กว่าจะตีเข้านะคุณผู้ชมลำบากมากเลยนะแลกมาอีกยี่สิบก็ได้เลี้ยวนะฮะอ่ะแลกได้พอดีครับคุณผู้ชมแลกไปเลยแล้วกันครับ อ่าเรียบร้อย อีโว ได้เลยนะคุณผู้ชมหกดาวนะฮะอัปเกรดด้วยครับ บวกห้าเรียบร้อยอ่ะก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมผมจะจัดลำดับ skill ใหม่นะครับคุณผู้ชมด้วยการจัดแบบนี้ให้รีน่าเนี่ยเปิดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวละครแทโอแบบนี้ไปเลยนะครับมันจะได้ boost damage แรงๆแน่นอนครับกดถัดไปเลยครับคุณผู้ชมไหวชัวร์ๆนะฮะ buff ไปก่อน buff damage กายภาพนะ โอ้โหตีดอก แปดพัน แรงจัด skill บึบ ตุย skill บึบ ตุย หนึ่งหมื่นโคตรแรง ตอนนี้ผมถึง episode ที่ สิบสี่ นะฮะ ขีด ห้าสิบ นะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ ก็รอดูแล้วกันนะ เหลือแค่แทโอตัวเดียวเลยนะคุณผู้ชม น่าจะได้อยู่นะ โอ้โห ไหวปะวะ อาจจะไม่ไหวนะฮะ เกือบไหวหรือเปล่า โอ้โห ไม่น่าไหวว่ะคุณผู้ชมดูทรง น่าจะตุยนะฮะ มันยังเหลือลูกน้องอยู่อีกอ่ะคุณผู้ชม อ่ะติดชะงักไปอีก เรียบร้อย เพนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชมผมว่าน่าจะไหวอยู่ หรือว่าอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนก็น่าจะได้นะอ่ะเดี๋ยวลองอัปเกรดก่อนละกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามีบางตัวยังไม่ได้บวก สิบห้า เนาะก็ลองก่อน อันนี้ผมเคลียร์เกือบหมดแล้วนะฮะ มันคือขีดสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม เราจะได้ไปในระดับ Nightmare แล้วนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้โหอ่ะเก็บไปก่อนอันนี้นะครับ ออกมาปั้นอีกนิดนึงนะคุณผู้ชม มา สุ่มเพิ่มนะคุณผู้ชม เผื่อได้อัปเกรดดาวนะ อันนี้สุ่มได้นะฮะ สุ่มไปเลย ข้ามไปเลยครับ ได้โครอี้มา มาอัปเกรดกันหน่อย ตัวนี้อัพได้นะคุณผู้ชม ทั้งเซตมันยังบวก สิบสอง อยู่เลยนะ แล้วก็รีน่าก็อัพได้นะฮะ โอ้โห แต่รีน่าน่าจะอัพยากหน่อย เดี๋ยวลองพัฒนาด้านอื่นก่อนละกันนะคุณผู้ชม กดไปเลย อ่ะ เรียบร้อย ครบแล้วนะฮะ อีวานตอนนี้ ตัวอื่นอีกเงินน่าจะไม่พอนะคุณผู้ชม น่าจะปลดช่องได้แค่ตัวเดียวนะฮะ เอาของใส่มันก่อนนะคุณผู้ชม อีวาน โอเค แล้วก็อัปเกรดให้เรียบร้อย สวยๆ แล้วก็ตัวอื่นอีกนะคุณผู้ชม ผมว่าจริงๆแล้วเปลี่ยนเป็นของ หก ดาวไปเลยก็ได้นะสำหรับตัวละคร ยู อี นะครับคุณผู้ชม ผมดูแป๊บว่าตัว ยู อี เนี่ยมันต้องใช้เซตอะไรนะฮะ หรือว่าจริงๆแล้วเราก็กดดูจากตรงนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม ยู อี จะใช้เป็นเซตเลือดแบบนี้นะ แต่ว่าเซตเลือดเนี่ยผมไม่มีเลยนะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องใช้เซตบล็อกนะฮะ ดูแป๊บนึง โอเค ได้เลือดมาแบบเบิ่มๆนะฮะ โอ้โห รูปแบบป้องกันนี่คืออัพสุดแล้วด้วยนะคุณผู้ชม อ่ะลุยเลย ผมว่ารอบนี้ผ่านชัวร์แล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัวฝั่งเราเนี่ยเหลืออีกสี่ตัวเลยนะฮะ ชิวๆ อ่า เรียบร้อย จบ story แล้วครับณตอนนี้ ออกมาได้เลยนะฮะ โอ้โห กว่าจะจบเนี่ยคุณผู้ชม ผมนั่งเล่นมาน่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมงได้นะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็จะปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่นะคุณผู้ชม สงครามเบ็ดเสร็จนะฮะ เสริมพลังผจญภัยระดับฝันร้ายหรือว่า Nightmare นั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้ โคตรดีใจนะคุณผู้ชมไหนดูซิแบบ Nightmare นี่คือยังไงนะ มีปลดล็อก สิบห้า สิบหก ยี่สิบเอ็ด โอ้โห ถึง ยี่สิบเอ็ด เลยนะคุณผู้ชม ก็ช่างไปแล้วกันนะ เพราะว่าด่านหลักๆที่เขาฟาร์มเนี่ย เขาก็จะฟาร์ม Nightmare หนึ่งขีดหนึ่งนะฮะ ไม่ก็ด่าน สิบสี่ขีดหนึ่งนะ ลองดูดิ Nightmare เนี่ยเราฟาร์มไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชม ก็คือมีทีมสองทีม น่าจะประมาณนั้นนะฮะ โอเค ลองดูครับคุณผู้ชมว่ามันเล่นยังไงนะฮะ โหมด Nightmare เนาะ โอเค ปึ๊บ ไม่ตายครับคุณผู้ชม โอ้ my god แล้วจะฟาร์มไงวะเนี่ย <laughs> ส่วนทีมสองก็จะเจอด่านสองแบบนี้เหรอ โอ้โห ไม่น่าไหวครับ ไอทีมสองอะโอเค เรียบร้อยผ่านครับคุณผู้ชม อ่ะ ก็จะได้มาเป็นสามดาวแดงแบบนี้นะฮะ โห ได้เงินเยอะมากเลยนะ รอบหนึ่งเงินแบบหมื่นหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม เงินเยอะจัด แต่ว่าประเด็นเลยครับคุณผู้ชม เราจะฟาร์มยังไงนะฮะ <laughs> ผมไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม มันจะต้องใช้สองทีมจริงๆด้วยนะฮะ แล้วก็ทีมแรกที่ขอแนะนำเนี่ย ขอแนะนำเป็นตัวละครยอนฮีผมไม่มีนะฮะ ส่วนที่ที่สองเนี่ยจะใช้เป็นเอ่อไอตัวนักมวยคุณผู้ชม เราก็ไม่มีนะฮะ หรือว่าจริงๆใช้แทโอเนี่ยมันก็ฟาร์มได้แหละนะ แต่ว่าอย่าลืมไปครับว่ามันต้องใช้สองทีม ก็ต้องหาตัวละคร damage บึ้มบึ้มอีกสักตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม ไม่ยอนฮีก็พยักเมคาประมาณนั้นนะฮะ โอ้โห เราก็ต้องฟาร์ม สิบสี่ขีดหนึ่ง อะไรแบบนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชม งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มด่าน สิบสี่ขีดหนึ่ง ดูแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าจะฟาร์มได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูครับคุณผู้ชมไหวหรือเปล่านะฮะ ถ้าต่อสู้ซ้ำเนาะ ดูสิ ปึ๊บ ไหวสบายปรือครับคุณผู้ชม ถ้า skill หนึ่งตุยหมดแบบนี้นะฮะ skill สองแรงกว่าอีกไง เรียบร้อย ฟาร์มได้ครับคุณผู้ชม สิบสี่ขีดหนึ่ง ชิวๆนะฮะ สบายแล้วแบบนี้ <laughs> แล้วก็ลุยในโหมดหอคอยบ้างแล้วกันนะครับ โหมดนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลุยเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่ ยี่สิบ นะ มันจะได้ของด้วยนะครับ ฉะนั้นลองเคลียร์ดูด้วยการใช้ทีมแบบณตอนนี้ไปก่อนนะครับคุณผู้ชม let's go ครับ โอเค ชิวๆครับคุณผู้ชม one shot ได้เลยนะฮะ ตีปกติ ผมปล่อยเล่นไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมเล่นได้ถึงชั้นที่ แปดสิบเจ็ด นะคุณผู้ชม ใช้เวลาโคตรนานน่าจะได้ของมาแบบเบิ่มๆนะคุณผู้ชม เนี่ย แปดสิบสาม ตัว holy shit โอเค การันตีเลยด้วยนะฮะปึ๊บ ตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ทำไมคุ้นๆ โอ้โห
You really should have known who you were up against.
ตัวเดิมครับคุณผู้ชมตัวนี้ ผมเคยได้แล้วนะฮะ เดซี่มาอีกแล้วนะคุณผู้ชม คิมคิมนะฮะอ่ะไปต่อ เกลือนะฮะ เกลือเหมือนเดิมนะฮะ ไปต่อ ตัวเดิมครับคุณผู้ชม อีวานนะฮะ ไปต่อ เค็ม ไปต่อ เค็ม โอ้ คารอนผมมาเยอะมากตอนนี้ โอ้โห รอบนี้เค็ม ไปต่อ สุดท้ายนะฮะ มาหนึ่งตัว อีวานมา โอเค เรียบร้อย หมดครับคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ คุณผู้ชม ก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ย เคลียร์ทั้งหอคอย เคลียร์ทั้งโหมดผจญภัยนะฮะ จนตอนนี้เนี่ย ผมถึงด่านที่สามารถฟาร์ม ruby ได้แบบคุ้มสุดๆแล้วนะ คุณผู้ชม หลังจากนี้เนี่ย ผมจะฟาร์ม ruby ไว้แบบเยอะๆนะครับ แล้วก็ฟาร์มอุปกรณ์ไว้นิดหน่อยแล้วกันนะ คุณผู้ชม แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ คลิปนี้ไปละจู้